ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ปางช้างแม่แตงนะครับ จะนำกล้วยนะครับ ที่อาจารย์ Rattanamanee Laong พร้อมครอบครัวและลูกศิษย์นะครับ จัดซื้อมาให้ ห้าร้อย กิโลกรัมมาส่งเมื่อวานนี้แล้วนะครับ วันนี้นะครับ หัวหน้าแผนกอาหารช้างของเรานะครับ คุณพี่มอนนะครับ ก็นำกล้วยมาป้อนให้น้องช้างนะครับ ครับต้องกราบขอบคุณอาจารย์รัตนมณีมากนะครับ ที่ช่วยเป็นสะพานบุญบอกกล่าวเล่าบุญไปให้กับญาติธรรมนะครับ ลูกศิษย์มิตรสหายครอบครัวนะครับ อ่าร่วมกันบริจาคเงินซื้อกล้วยมอบให้น้องช้างนะครับ ที่เห็นโยนให้น้องช้างไม่ใช่อะไรนะครับ บางเชือกก็อาจจะดุนะครับ แล้วก็เข้าหาเขาไม่ได้นะครับ วันนี้คงได้เดินป้อนกันทั้งวันนะครับ อาจารย์ครับ ขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงเลยนะครับ นี่คนนี้คุณยายบุญมา ยายค่อยๆกินเนอะเดี๋ยวติดคอคุณยายบุญมาช้างผมยาวของเรานะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ คุณยายมีขนทั่วตัวเลยนะครับ นี่ ขนยาวผมยาวนะครับ ขนที่หูก็ยาวขนตามขา ตามลำตัวก็มีนะครับ คุณยายบุญมาช้างอาวุโสที่ปางช้างแม่แตงนะครับ อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ มีลูกสาวหนึ่งเชือกชื่อคุณน้องใหม่นะครับพังน้องใหม่แม่น้องใหม่ แม่น้องใหม่ก็มีลูกมาสามเชือกแล้วนะครับ มีพลายน้ำแตงพลายธันวาและน้องพังสุรีนะครับ คุณยายมีหลานสามเชือกอยู่ในนี้ละ นี่พี่มอนก็คงได้เดินป้อนกันทั้งวันนะครับ เดี๋ยวเราจะเข็นไปป้อนด้านอื่นด้วยนะครับกราบขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับ ที่ช่วยเป็นสะพานบุญชักนำให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับ มาร่วมกันบริจาคป้อนช้างขอบพระคุณครับ ครับตอนนี้เราก็มาป้อนอีกด้านหนึ่งนะครับ จะได้กินกันทั่วๆนะครับ นี่น้องคนนี้ได้กินหรือยัง ดูดูน้องบานเย็นชูงวงใส่ใหญ่เลยอ่ะพี่มอนมาป้อนน้องบานเย็นนะครับ อืมขอบคุณด้วยนะครับ โซนนี้จะมีอยู่ประมาณสิบเชือกนะครับทั้งทั้งหมดเรามีอยู่ห้าสิบเชือกก็จะกระจายกันอยู่นะครับ ก็จะค่อยๆทยอยเดินไปป้อนกันทั้งวันนะครับ วันนี้ครับขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะครับ และขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ร่วมบุญกันมาเลี้ยงอาหารช้างนะครับ เป็นบุญใหญ่บุญหลวงนะครับ ช้างเป็นสัตว์ประจำชาติไทยนะครับ เป็นสัตว์สัญลักษณ์สำคัญประจำชาติไทยของเรานะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในภาวะโควิดขาดแคลนนักท่องเที่ยว อาหารก็ไม่ค่อยพอเพียงนะครับ ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม